ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับในตัวนี้นะครับผมทางตัวรัน Delta ก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเวอร์ชันในตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันหกหกห้า นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวเต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไปเอามาจากในส่วนของเว็บ Official โดยตรงเลยนั่นเองนะครับผมก็ยืนยันนะครับว่ามันเป็นตัวรันแท้นะครับผมแต่ในตอนนี้นะครับผมทางผู้พัฒนาเขาก็ยังไม่ได้ประกาศลง Discord เลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันเป็นตัวเวอร์ชันเต็มหรือเปล่านะครับก็แนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ในส่วนของ ไอ ดี สำรองในการ test ไว้ก่อนนะครับถ้าหากมีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับหรือทางผู้พัฒนาออกมาบอกแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมในระหว่างนี้นะครับผมก็ใช้ในส่วนของ ไอ ดี สำรองไปก่อนนะครับผมสำหรับใครนะที่เพิ่งเข้าวงการครั้งแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์นะครับที่เคยสอนไว้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับก็จะมีสอนหาคีย์สอนดาวน์โหลดด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นหรือหาคีย์ไม่เป็นสามารถไปดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวรัน Delta ใน iOS เนี่ยนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมรอไปก่อนนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอยากทำในส่วนของตัวเวอร์ชัน Android ก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับผู้ใช้งานของ iOS นะครับผมก็รอไปก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ